สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 18 เมษายน 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,284.56 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,286.60 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,281.05 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,285.55 บวกขึ้นมาประมาณ 1.25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ความวิตกจากสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณคาบสมุทรเกาหลีที่ลดลง ส่งผลให้ทองคำถูกขายทำกำไรออกมา แต่ราคาทองคำยังคงสามารถเคลื่อนไหวในระดับสูง โดยได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์สหรัฐที่ได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่สหรัฐอาจจะใช้จุดยืนทางการค้าที่แข็งกร้าวต่อญี่ปุ่นในการเจรจาการค้า ซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเคยกล่าวว่าญี่ปุ่นทำให้สกุลเงินของตนเองอ่อนแอเกินความเป็นจริง ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ทั้งนี้ราคาทองคำยังถูกกดดันจาก JP Morgan คาดมาครองจะชนะการเลือกตั้งในฝรั่งเศส ซึ่งส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขาดแรงหนุน นักยุทธศาสตร์การลงทุนหุ้นของธนาคาร JP Morgan ระบุว่าพวกเขาคาดการณ์ว่านายมาครองผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสสายกลางจะชนะการเลือกตั้ง ถึงแม้ว่าพวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าการแข่งขันจะทวีความตึงเครียดมากขึ้น หลังจาก ผู้สมัครฝ่ายซ้ายจัดได้คะแนนนิยมพุ่งสูงขึ้นในช่วงนี้ JP Morgan แสดงความเห็นตรงกับวาณิชธนกิจสำคัญอื่นๆในประเด็นความเสี่ยงทางลบที่สำคัญสำหรับตลาดเงินในขณะนี้ คือความเป็นไปได้ที่นายมาครองจะผ่านเข้าไปแข่งขันกับ นางมารินเลอเปนผู้ชิงตำแหน่ง ขวาจัดในการเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสรอบ 2 ในวันที่ 7 พฤษภาคม ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมเมื่อรองประธานาธิบดีสหรัฐเผยร่วมมือกับญี่ปุ่นพันธมิตรหาทางออกอย่างสันติวิธีกรณีเกาหลีเหนือ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกขายทำกำไรออกมาเมื่อนายไมค์เพนรองประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวว่าจะมีการหารือทางเลือกทั้งหมดในการจัดการกับเกาหลีเหนือแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานกับญี่ปุ่นจีนและเกาหลีเหนือเพื่อหาทางออกโดยสันติวิธีทั้งนี้เราชื่นชมช่วงเวลาที่ท้าทายซึ่งประชาชนชาวญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับการยั่วยุ ทางทะเลขณะที่ทองคำได้รับแรงกดดันอีกครั้งหลังจากสหรัฐย้ำจีนไม่ได้ปั่นค่าเงินขณะที่นักวิเคราะห์ชี้เงินหยวนอยู่ในสภาวะสมดุล ความตึงเครียดระหว่างจีนและท่าทีของสหรัฐที่อ่อนต่อจีนลงทำให้ทองคำขาดแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยโดยทำเนียบขาวได้ออกมายืนยันว่าจีนไม่ได้เป็นประเทศที่ทำการปั่นค่าเงินนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โฆษกประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวว่าจีน ไม่ได้มีการปั่นค่าเงิน ซึ่งนั่นคือความจริงหลังจากผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับกรณีรัฐบาลสหรัฐออกมาแถลงว่าจีนไม่ได้มีการปั่นค่าเงิน การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ 1 ทุ่ม 30 นาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยการอนุญาตการก่อสร้างประจำเดือนมีนาคม เวลาเดียวกันจะมีการเปิดเผยการเริ่มสร้างบ้านประจำเดือนมีนาคม 2 ทุ่ม 15 ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยอัตราการใช้กำลังการผลิตประจำเดือนมีนา และเวลาเดียวกันจะมีการเปิดเผยข้อมูลการผลิตภาคอุตสาหกรรม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,280 1,271 และ 1,263 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,300 1,313 และ 1,322 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำสามารถยืนเหนือโซนแนวรับ ราคาอาจมีการดีดตัวขึ้นทดสอบโซนแนวต้าน ทั้งนี้พิจารณาเข้าซื้อหากราคามีการอ่อนตัวลงไม่หลุดระดับ 1,280 ถึง 1,271 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หากราคามีการดีดตัวขึ้น ให้จับตาแนวต้านระดับ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากไม่ผ่านอาจแบ่งทองคำออกขาย แต่หากผ่านได้สามารถถือต่อ ทั้งนี้อย่างไรแล้วก็ตามหากเกิดความผันผวนหรือแรงขายค่อนข้างมากจนหลุดระดับ 1,271 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในส่วนของการเข้าซื้ออาจจะต้องชะลอออกไปเพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ